สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงของระบบราชการไทย เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากเอกสารของสำนักงานกพครับ หัวข้อระบบราชการไทยในบริบทไทยแลนด์ 4.0
ค่ะ
คือเอกสารนี้เขาจะบอกว่าทำไมระบบราชการเดิมๆที่เราคุ้นกันเนี่ยต้องปรับใหญ่เลย แล้วจะไปทางไหน เพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วก็ไปช่วยหนุนเป้าหมายไทยแลนด์ 4.0 ที่รัฐบาลเขาอยากขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยก็คือการเปลี่ยนผ่านจากระบบราชการแบบเดิม ไปสู่ที่เรียกว่าระบบราชการ 4.0 ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่ปรับนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เป็นการปฏิรูปใหญ่เลย ทั้งวิธีคิด วัฒนธรรมองค์กร วิธีทำงาน คือแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อให้ทันโลกดิจิทัลที่มันเร็วมาก แล้วก็ตอบความคาดหวังของประชาชน ซึ่งก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อือหือน่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาไล่เรียงกันหน่อยว่าจากอดีตจนถึงตอนนี้เนี่ย ระบบราชการไทยมันพัฒนามายังไง แล้วไอ้ระบบราชการ 4.0 ที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ แล้วมันจะต่างจากที่เราเจอเจอกันอยู่ยังไงบ้างครับ ก่อนจะไป 4.0 เลยนะฮะ ขอย้อนนิดหนึ่ง เอกสารเขาบอกว่าระบบราชการไทยนี่ ปรับตัวตามยุคสมัยมาตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาแบ่งเป็นยุคยุคให้เห็นภาพเลยนะ เริ่มจากระบบราชการ 1.0 อันนี้คือวางรากฐานตั้งแต่สมัยร.5 เลยค่ะ จัดโครงสร้างกระทรวง กรม แล้วที่สำคัญมากๆ คือสมัยร.7 ที่วางระบบข้าราชการพลเรือน ตอนนั้นเน้นระบบคุณธรรม หรือ Merit System คือดูความรู้ความสามารถ ซึ่งก็ตรงกับยุคไทยแลนด์ 1.0 ที่เราเน้นเกษตรกรรมเป็นหลักค่ะ
ครับผม พอมายุคไทยแลนด์ 2.0 ที่เราเริ่มทำอุตสาหกรรมเบาใช้แรงงานเยอะๆ ระบบราชการก็เป็น 2.0 ตามไปด้วย ตอนนั้นเป็นยังไงครับบทบาทราชการช่วงนั้น
โอ้ช่วงนั้นราชการนี้บทบาทนำสูงมากเลยค่ะ ในการพัฒนาประเทศ สร้างถนน สร้างเขื่อนอะไรต่างๆ คือเรียกว่าเป็นยุคที่รัฐชี้นำการพัฒนาเศรษฐกิจเลยค่ะ บทบาทนี้ก็ดำเนินมานานนะ จนเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจปี 40
วิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีกครั้ง สู่ระบบราชการ 3.0 สินะครับ
ใช่ค่ะ หลังวิกฤตบวกกับกระแสโลก เรื่องประชาธิปไตย แล้วก็แนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่ที่เขาเรียกว่า NPM อะค่ะ ที่อยากให้รัฐทำงานเหมือนเอกชน คือต้องมีประสิทธิภาพ วัดผลได้ ก็เลยเกิดปฏิรูประบบราชการปี 2545 ตอนนั้นเน้นหลักธรรมาภิบาลหรือ Good Governance มากขึ้น โปร่งใส ประสิทธิผล ประสิทธิภาพการมีส่วนร่วม ซึ่งก็เข้ากับยุค Thailand 3.0 ที่เราเน้นอุตสาหกรรมหนัก ส่งออก แล้วก็เริ่มเอาไอทีมาใช้เยอะขึ้นค่ะ ทั้งการทำงานการสื่อสาร
อ๋อ
ครับ จาก 1.0 มา 2.0 แล้วก็ 3.0 เห็นภาพการปรับตัวมาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันที่เราพูดเรื่อง Thailand 4.0 ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีขั้นสูง ระบบราชการก็เลยต้องยกเครื่องอีกครั้ง เป็นระบบราชการ 4.0 ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากว่าความท้าทายครั้งนี้มันต่างจากเดิมยังไงครับ
คือความท้าทายยุค 4.0 นี่มันซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เอกสารชี้ให้เห็นหลายอย่างเลย ที่สำคัญสำคัญนะคะ เรื่องการบริการค่ะ ยุค 3.0 เนี่ยเราเน้นมาตรฐานใช่ไหมคะ คือทุกคนได้เหมือนเหมือนกันหมด แต่ยุค 4.0 ต้องการความเป็นส่วนบุคคลค่ะ หรือ personalization คือรัฐต้องเข้าใจแล้วก็ตอบสนองความต้องการที่ต่างกันของแต่ละคนได้
โห หมายถึงว่าแทนที่จะมีฟอร์มเดียวกฎเดียว อาจจะต้องมีบริการที่เฉพาะทางมากขึ้น เช่นสำหรับผู้สูงอายุ คนพิการ หรือ SME รุ่นใหม่อะไรแบบนี้เหรอครับ ฟังดูเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก แล้วไม่ใช่แค่บริการนะคะ วิธีการทำงานก็ต้องเปลี่ยน จากเดิมที่แต่ละกรมกองก็ทำส่วนของตัวเองไป เน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน functional expertise แล้วก็ส่งไม้ต่อกันไป ยุค 4.0 ต้องการการทำงานแบบบูรณาการ integration ค่ะ ที่มองปัญหาหรือภารกิจเป็นตัวตั้งเลย agenda based แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันต้องมาทำงานร่วมกันจริง ๆ ให้มันไร้รอยต่อ seamless สำหรับประชาชน ไม่ใช่ให้เขาต้องวิ่งไปหลายที่หรือเจอเรื่องซ้ำซ้อนกันนะคะ
อืม ประเด็นบูรณาการนี้พูดกันมานาน แต่ 4.0 นี่คือต้องเอาจริงเอาจังมากขึ้น แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะครับ ยุค 3.0 ก็มี e-government ใช้กันแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ 3.0 อาจจะเป็นการเอาเทคโนโลยีมาใช้เสริมงานเดิม หรือให้บริการบางอย่างออนไลน์ แต่ในระบบราชการ 4.0 เนี่ย เขาคาดหวังการใช้ดิจิทัลในระดับที่เรียกว่าพลิกโฉมองค์รวม holistic transformation เลยค่ะ คือฝังดิจิทัลเข้าไปในกระบวนการทำงานหลักๆ เลย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดขั้นตอน และที่สำคัญมากนะคะ คือต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วยสร้างความโปร่งใสที่ตรวจสอบได้ควบคู่ไปกับประสิทธิภาพด้วย อันนี้จะต่างจากแนวคิดเดิมที่อาจจะเน้นออกกฎออกระเบียบเยอะๆ เพื่อกันทุจริต ซึ่งบางทีมันก็ทำให้งานช้าไปหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เอาเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือเสริม แต่เป็นการปรับโครงสร้างวิธีคิดวิธีทำงานเลย โดยมีดิจิทัลเป็นแกน แล้วก็มองว่าความโปร่งใสกับประสิทธิภาพมันต้องไปด้วยกันได้ โอ้โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกมากๆเลยนะครับ ทั้งโครงสร้างวิธีทำงานแล้วก็โดยเฉพาะวิธีคิดของคน ทีนี้ตามกรอบที่ทางกพรเขาวางไว้นะครับ ระบบราชการ 4.0 เนี่ย มีคุณลักษณะสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ ที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
ค่ะ เอกสารเขาสรุปคุณลักษณะสำคัญไว้ 3 ข้อหลักๆ ค่ะ เหมือนเป็นเสาหลักของระบบราชการยุคใหม่เลย 1 คือภาครัฐที่เปิดกว้างและเชื่อมโยงกัน Open and Connected Government อันนี้สำคัญมากค่ะ
เปิดกว้างนี่คือ Open Data เปิดข้อมูลให้ประชาชนเข้าถึงตรวจสอบได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงความโปร่งใสในการทำงานด้วย แต่จริง ๆ มันกว้างกว่านั้นอีกนะคะ คือเปิดให้คนนอก เช่น เอกชนประชาสังคม เข้ามาร่วมออกแบบ ร่วมทำงาน หรือแม้กระทั่งรับงานบางอย่างที่รัฐอาจจะไม่ต้องทำเองไปทำแทนเลย เพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนเชื่อมโยงกันเนี่ยไม่ใช่แค่เปิดข้อมูลนะ แต่หมายถึงการเชื่อมการทำงานข้างในรัฐเองด้วย ทั้งระหว่างหน่วยงานที่ต้องลดกำแพงลง แล้วก็ระหว่างส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่น ให้ทำงานสอดคล้องกันให้มากขึ้น อาจจะต้องปรับโครงสร้างองค์กรให้แบนลง ลดลำดับชั้นลงเพื่อให้มันคล่องตัวขึ้นค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการทลายไซโลครั้งใหญ่เลยนะครับเนี่ย แล้วเสาหลักที่2ล่ะครับ
2 คือ ภาครัฐที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง Citizen Centric and Service Oriented Government ค่ะ อันนี้ฟังดูคุ้นๆเนอะ แต่ 4.0 เขาต้องการให้มันเป็นรูปธรรมเข้มข้นกว่าเดิมมาก
ใช่ครับ ที่ผ่านมาก็พูดกันเยอะ ประชาชนเป็นศูนย์กลาง แต่บางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะระเบียบหรือเปล่าที่เป็นศูนย์กลาง 4.0 จะแก้ตรงนี้ยังไงครับ
จุดเน้นคือการทำงานเชิงรุกค่ะ คือไม่ใช่รอให้ประชาชนมาขอมาเรียกหา แต่ต้องมองไปข้างหน้าเลย คิดแทนประชาชนเลย ว่าเขาต้องการอะไร เดือดร้อนเรื่องไหน แล้วก็เข้าไปจัดการไปให้บริการก่อนเลย ต้องใช้ข้อมูลหรือ Data ที่รัฐมีเยอะแยะ มาวิเคราะห์ให้เข้าใจความต้องการจริง ๆ ของคนแต่ละกลุ่ม แล้วก็ใช้ดิจิตอลมาช่วยออกแบบบริการที่มันตอบโจทย์เฉพาะคน personalized ได้จริง ๆ ค่ะ หัวใจคือเปลี่ยนมุมมอง จากทำตามหน้าที่ตามระเบียบเป็นทำเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน สร้างประโยชน์ให้เขา
อ๋อ เปลี่ยนจากตั้งรับเป็นเชิงรุก แล้วก็ใช้ Data กับดิจิทัลมาช่วยออกแบบบริการที่รู้ใจ ฟังดูดีมากครับ แล้วเสาหลักสุดท้ายครับ
3 ค่ะ ภาครัฐอัจฉริยะ มีขีดสมรรถนะสูงและทันสมัย Smart and High Performance Government
คำว่าอัจฉริยะหรือ Smart Government นี่หมายถึง แค่เอา AI มาใช้ หรือว่ามันมีความหมายกว้างกว่านั้นครับ
กว้างกว่าแค่ใช้เทคโนโลยีค่ะ อัจฉริยะในที่นี้คือทำงานอย่างฉลาด รู้จักวางแผนเตรียมการล่วงหน้า วิเคราะห์ข้อมูล คาดการณ์ความเสี่ยงได้ ต้องสามารถสร้างนวัตกรรมในการทำงาน การบริการได้ ไม่ใช่ทำตามแบบเดิมตลอดไป ต้องกล้าคิด กล้านำความรู้ข้ามศาสตร์ interdisciplinary มาใช้เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงได้เร็วทันการ องค์กรภาครัฐเองก็ต้องคล่องตัว agile ปรับตัวไว มีขีดสมรรถนะสูง แล้วก็ต้องทันสมัยด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะ แต่รวมถึงสภาพแวดล้อมการทำงาน ที่ทำให้คนเก่งๆเขาอยากอยู่ อยากทำงาน ดึงศักยภาพเขาออกมาได้เต็มที่
สรุปคือต้องทั้งเปิดเชื่อมโยง เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง บริการเชิงรุกรู้ใจ แล้วก็ต้องฉลาดเก่งทันสมัย ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับ เป้าหมายปลายทางจริง ๆ ของมันคืออะไร
ถ้าตามกรอบของกพรนะคะ เป้าหมายสูงสุดก็คือการสร้างระบบราชการที่บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลอย่างแท้จริง เพื่อนำไปสู่ประโยชน์สุขของประชาชนค่ะ หรือที่เขามีสโลแกนว่า better governance happier citizens นั่นแหละค่ะ คือทำให้ภาครัฐเป็นองค์กรที่ประชาชนเชื่อมั่นไว้วางใจได้จริง ๆ credible and trusted government
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ก็ท้าทายสุดๆเลยนะครับเนี่ย การจะเปลี่ยนระบบใหญ่ขนาดนี้ให้ไปถึงจุดนั้นได้ มีปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่เอกสารชี้ว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ
ค่ะ เอกสารระบุปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญหรือ Key Success Factors ไว้ 3 ข้อหลักๆ นะคะ ที่ต้องทำควบคู่กันไป 1 คือการสานพลังความร่วมมือ collaboration อันนี้ต้องยกระดับขึ้นไปอีกค่ะ จากเดิมที่อาจจะแค่ประสานงาน coordination คือบอกกันเฉยๆ หรือร่วมมือเป็นครั้งคราว cooperation คือต่างคนต่างทำส่วนของตัวเอง ต้องไปสู่การร่วมมือกันอย่างแท้จริง collaboration คือรัฐ เอกชน ประชาสังคม หรือแม้แต่ประชาชนเข้ามาร่วมคิด ร่วมทำด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เพื่อเป้าหมายเดียวกัน หรือที่เรียกว่าประชารัฐนั่นแหละค่ะ แต่ต้องทำให้เกิดจริงไม่ใช่แค่คำพูดนะ
เข้าใจความต่างเลยครับ coordination แค่บอกกัน cooperation แบ่งงานกันทำ แต่ collaboration นี่คือ ลุยด้วยกันตั้งแต่ต้น ปัจจัยที่ 2 คืออะไรครับ
2. คือการสร้างนวัตกรรม innovation ค่ะ ระบบราชการ 4.0 จะอยู่รอดได้ ต้องไม่ยึดติดกับกรอบเดิม วิธีเดิมๆ ต้องกล้าคิดใหม่ทำใหม่ค่ะ ต้องส่งเสริมให้เกิดการคิดค้น ทดลอง หาวิธีทำงานหรือบริการรูปแบบใหม่ๆ ที่มันสร้างผลกระทบเชิงบวกได้จริง แก้ปัญหาได้ตรงจุด อาจจะรวมถึงเปิดให้ประชาชนเข้ามาร่วมสร้างนวัตกรรมด้วย co-creation จะได้เข้าใจความต้องการจริง ๆ
คือไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบ แต่ต้องคิดหาระเบียบหรือวิธีใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วปัจจัยสุดท้ายครับ
3 ค่ะ การปรับเปลี่ยนสู่ความเป็นดิจิทัล digitalization อันนี้ชัดเจนว่าเทคโนโลยีสำคัญ แต่ต้องเป็นการนำมาใช้แบบเต็มศักยภาพ แล้วก็ผสมผสานกันทั้ง Cloud Smart Devices Data Analytics อะไรต่างๆ เพื่อให้การทำงานมันเชื่อมกันได้จริง บริการประชาชนได้สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาทุกอุปกรณ์อย่างปลอดภัย แล้วก็สำคัญคือช่วยลดต้นทุน ลดกระดาษ ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงไปค่ะ
ทั้ง collaboration Innovation และ Digitalization ดูเหมือนดิจิทัลจะเป็นเครื่องมือสำคัญ แต่หัวใจจริง ๆ ก็อยู่ที่การเปิดใจทำงานร่วมกัน แล้วก็กล้าคิดต่าง สร้างสิ่งใหม่ ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เทคโนโลยีเป็นแค่ตัวช่วย แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดได้จริงไหม มันขึ้นอยู่กับคนเป็นสำคัญเลยค่ะ บุคลากรในภาครัฐนี่แหละคือหัวใจ
แล้วคนในระบบราชการ ทั้งข้าราชการ เจ้าหน้าที่ต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ ถึงจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปได้
การปรับตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วอาจจะยากที่สุดด้วย คือเรื่องกระบวนทัศน์หรือ mindset ค่ะ เอกสารเน้นว่าต้องพัฒนาให้มีคุณลักษณะแบบผู้ประกอบการสาธารณะ public entrepreneurship
ผู้ประกอบการสาธารณะ โห ฟังดูน่าสนใจครับ หมายความว่ายังไงครับเนี่ย
ก็คือมีหัวใจแบบผู้ประกอบการนะคะแต่ทำเพื่อส่วนรวม คือต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กล้าลองผิดลองถูก ไม่กลัวล้มเหลว มองปัญหาเป็นโอกาสในการพัฒนาไม่ใช่มองเป็นภาระ แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นมาก ๆ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง นอกจาก mindset แล้วก็ต้องพัฒนาทักษะ skills ใหม่ ๆ ที่จำเป็นด้วย เช่น พวกทักษะดิจิทัล วิเคราะห์ข้อมูล การคิดเชิงออกแบบ design thinking รวมถึงสมรรถนะ competencies อื่น ๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานให้มันสอดคล้องกับแนวทาง 4.0 ด้วยค่ะ
การปรับทั้ง mindset skill competencies ทั้งหมดนี้ เป้าหมายคือเพื่อให้ข้าราชการทำอะไรได้ดีขึ้นครับ
เพื่อให้พวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง change leader ได้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม สามารถขับเคลื่อนหน่วยงานตัวเอง แล้วก็ระบบราชการโดยรวมให้ก้าวไปข้างหน้าได้ และเป้าหมายสูงสุดของการปรับทั้งหมดนี้ ก็คือเพื่อให้พวกเขาสามารถสร้างคุณค่าสาธารณะ public value หรือประโยชน์สุขที่แท้จริง ให้เกิดกับประชาชนและสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ
เข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วครับ การคุยของเราวันนี้ก็ได้เจาะลึกแนวคิดระบบราชการ 4.0 จากเอกสารกพนะครับ ตั้งแต่พัฒนาการ ความท้าทาย คุณลักษณะหลัก 3 อย่างคือ เปิดกว้างเชื่อมโยง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง บริการเชิงรุก แล้วก็อัจฉริยะสมรรถนะสูง รวมถึงปัจจัยขับเคลื่อน แล้วก็บทบาทใหม่ที่คาดหวังจากคนในระบบราชการ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นกรอบเป็นทิศทางที่อยากจะไปนะคะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนิดนึงค่ะ คือในขณะที่ระบบราชการ 4.0 เนี่ย เน้นประสิทธิภาพ ความเร็ว การใช้ข้อมูลดิจิทัล เพื่อบริการที่รู้ใจเฉพาะบุคคล personalization มากขึ้นเนี่ย มันก็มีความท้าทายซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ
ความท้าทายที่ว่านั้นคืออะไรครับ
คือเราจะสร้างสมดุลได้ยังไงคะ ระหว่างการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี กับการดูแลให้เกิดความเป็นธรรม equity ในการเข้าถึงบริการของคนกลุ่มต่างๆ ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี หรือยังไม่คุ้นเคย รวมถึงการรักษาความเป็นมนุษย์ humanity ในการให้บริการด้วยทั้งความเห็นอกเห็นใจ การรับฟัง ซึ่งบางทีเทคโนโลยีมันก็อาจจะทดแทนไม่ได้ทั้งหมดนะคะ การมุ่งแต่ประสิทธิภาพกับข้อมูลอย่างเดียว อาจจะทำให้เรามองข้ามมิติเหล่านี้ไปได้
โอ้โห นั่นเป็นคำถามที่สำคัญและท้าทายมาก ๆ เลยครับ การสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพแบบดิจิทัล กับความเป็นธรรม และความเป็นมนุษย์ในการบริการ คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องหาคำตอบในการนำแนวคิดระบบราชการ 4.0 ไปปฏิบัติจริง ประเด็นนี้คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะหาจุดลงตัวที่เหมาะสมได้อย่างไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการร่วมพูดคุยเจาะลึกประเด็นนี้ครับ
ยินดีค่ะ